ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ลุงพลด่ามา หมอปลาแฉกลับ ความจริงปรากฏหมอปลาแจงช่วยลุงพลโกหก ปักธูปกลับหัว ยืนยันความคิดหมอเขมร ถ้าหลายคนยังจำกันได้เรื่องราวความสัมพันธ์ของหมอปลากับลุงพล ในตอนที่ทั้งคู่ยังไม่แตกคอกันนั้น มีช่วงหนึ่งที่ลุงพลป้าแต๋นได้กล่าววาจาสาบาน ว่าตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่ แต่ไม่ขอดื่มน้ำสาบานที่วัดถ้ำภูผาแอก บ้านกกอก หมู่ 2 ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เหมือนกับคนอื่นๆ แต่จะไปดื่มน้ำสาบานที่วัดพระแก้ว ที่วัดเดียว พร้อมกันนั้นลุงพลได้เลือกที่จะ ปักธูปกลับหัว ในพิธีกล่าววาจาสาบานดังกล่าว จนเกิดเป็นความไม่พอใจแก่ชาวบ้านเป็นอย่างมาก ขณะนั้นทางหมอปลาได้อธิบายการกระทำนี้ของลุงพล ไว้ว่าเป็นวิธีแก้ในกรณีที่หากมีฝ่ายตรงข้ามทำคุณไสย การปักธูปกลับหัวก็จะทำให้คุณไสยที่ทำกลับเข้าสู่ตัวผู้ทำ ที่ไม่หวังดี แถมยังบอกอีกว่าตนเป็นผู้แนะนำให้ทำเช่นนั้น เองด้วย กระทั่งลุงพลได้ออกมาด่าหมอปลาผ่านคลิปด้วยถ้อยคำหยาบ แต่เมื่อทีมข่าวเข้าไปถามเจ้าตัวก็บอกว่าเป็นการตัดต่อคลิป เสียงที่ได้ยินไม่ใช่เสียงของผม เมื่อมีการแชร์คลิปนี้ออกมา ก็ทำให้ทางหมอปลาออกมาไลฟ์สด บอกว่า จริงๆแล้วตนไม่ได้แนะนำให้ลุงพลปักธูปกลับหัว ที่บอกไปแบบนั้นก็เพราะต้องการปกป้องลุงพล จากการ ที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ และล่าสุดทีมข่าวได้พูดคุยกับหมอปลา ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าหลังเห็นคลิปก็มั่นใจว่าไม่ใช่การตัดต่ออย่างแน่นอน ตนก็ไม่ได้รู้สึกโกรธ แค่มองว่าวันนี้ได้เห็นธาตุแท้ของลุงพล เป็นคนอย่างไร เรื่องการปักธูปกับหัวของเขานั้น ซึ่งก่อนหน้านี้ตนบอกกับนักข่าวสื่อว่า เป็นคนแนะนำ แต่ไม่เป็นความจริงที่ทำไปก็เพราะว่าอยากปกป้องลุงพล ให้สังคมรับรู้เพียงแค่ภาพลักษณ์ดีๆ ประกอบกับป้าแตนบอกกับตนว่าการปักธูปกลับหัวในครั้งนี้แรงมาก ก็เลยบอกกลับไปว่าถ้ามีคนถามก็ตอบไปว่าหมอปลาเป็นคนสั่ง นอกจากนี้ ตนก็ยังต้องเดินทางไปที่หมู่บ้านกกอกเพื่อแก้ตัวด้วยการขอขมากับผู้เฒ่าผู้แก่ ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแทนลุงพลและป้าแตน ทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องอะไรของตนเลย และวันนี้ลุงพลก็มีการต่อว่าตนทั้งต่อหน้าและลับหลังอีก บวกกับยิ่งมาได้ยินคำถามจากลุงพลที่ถามผ่านสื่อว่าหมอปลาจริงใจกับผมแค่ไหน ก็ยิ่งทำให้รู้สึกเหลืออดเหลือทนมากๆคดีน้องชมพู่ทีมข่าวได้เดินทางไปที่วัดด่านพระอินทร์อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารเพื่อมาพูดคุยกับพระครูวินัยทร อนุชาอธิปัญโย หรือพระพล โดยวันนี้ท่านไม่สะดวกให้สัมภาษณ์หรือให้บันทึกภาพแต่อย่างใดเพราะก่อนหน้านี้สำนักพุทธศาสนาได้ทำหนังสือมาเตือนพระพลให้งดสัมภาษณ์ผ่านสื่อนั้น ทั้งนี้เมื่อวานนี้ลุงพลป้าแตนได้เดินทางมาพร้อมกับเจ้าของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมและเหล่ายูทูบเบอร์ โดยลุงพลได้ร่วมถวายสังฆทานกับเจ้าของผลิตภัณฑ์จากนั้นก็ได้เข้ามากราบขอขมาพระพล พร้อมกับพูดสั้นๆว่าพระอาจารย์ยังโกรธผมไหมครับ หลังจากที่ลุงพล กราบขอขมาเสร็จ ลุงพลป้าแตน พร้อมกับเจ้าของผลิตภัณฑ์ก็ได้เดินทางไปที่หน้ารูปปั้นช้างสามเสียนและมีการฟ้อนรำที่จุดดังกล่าวลุงพลมาที่วัดด่านพระอินทร์และก็ไม่ค่อยได้พูดคุยกับพระอาจารย์พล และไม่มีการพูดคุยกันในเรื่องของคดีรุกป่า พื้นที่ป่าสงวนในการสร้างพญานาคแต่อย่างใด โดยความห่วงใยของพระพลที่มีต่อลุงพลมีดังนี้ 1. เคยตักเตือนว่าอย่าสร้างพญานาคองค์ใหญ่ผลสุดท้ายลุงพลดำเนินการสร้างไม่ตรงกับเจตนารมณ์ความห่วงใยของพระพลที่มีต่อลุงพลในข้อที่ 2 เคยตักเตือนอย่าเปิดรับบริจาคเพราะจะเกิดปัญหาตามมา ผลสุดท้ายลุงพลเปิดรับบริจาคจนกลายเป็นคดีความ ส่วนกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้ออกมาไลฟ์สดว่าเตรียมจะเอาผิดกับทุกคนที่มีส่วนร่วมในการสร้างพญานาค ปู่ปริจิตตนคราชทำให้มีการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวน และจะเอาผิดกับพระพลกรณีเครื่องรางของขลังนั้น พระพลก็ไม่มีความกังวลใจแต่อย่างใดเป็นสิทธิ์ของใครที่จะพูดอะไรก็ได้แต่อยากให้พูดความจริงลงพื้นที่จริงและมีหลักฐานจริง ส่วนประเด็นการสร้างพญานาคปู่ปาริจิตตนคราชนั้นพระพลก็เปรียบเสมือนหมอดูที่ให้คำแนะนำลุงพล ส่วนลุงพลจะสร้างพญานาคหรือไม่ขึ้นอยู่กับลุงพลซึ่งความรู้สึกของพระพลที่มีต่อลุงพลก็เปลี่ยนไปจากเดิม ห่างกว่าเดิมและตอนนี้ลุงพลก็เปรียบเสมือนลูกศิษย์ทั่วไปไม่ใช่ลูกศิษย์เอกแต่อย่างใด ทีมข่าวได้เดินทางไปที่วัดสร้อยทองแขวงบางซื่อเขตบางซื่อกรุงเทพมหานคร ได้พบกับพระมหาไพวันวรรณบุตรให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ลุงพลชัยพลวิภาได้นำเอาไอ้ไข่มาบูชาตั้งบริเวณข้างหน้าฐานพระพุทธรูป พุทธชินราชว่า หากจะเชิญชวนคนไปกราบไหว้ ไม่ควรนำของพวกนี้ไปตั้งไว้ กลายเป็นว่าถึงแม้มีพระอยู่ คนก็ไม่สนใจพระ แต่จะหันไปสนใจเพียงแต่ไอ้ไข่ กลายเป็นว่าพระพุทธรูปไปอยู่ในที่คนไปขอหวย คดีน้องชมพู่ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังไม่กำหนดวันอวสานคดีน้องชมพู่ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเผยคดีน้องชมพู่ยังไม่ถึงบทอวสาน ต้องสอบเพิ่มเติมบางประเด็น และยังไม่ชัดเจนว่าแจ้งข้อหาอะไรกับผู้ต้องหาบ้าง แต่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองก็พูดแบบเป็นนัยๆด้วย เหมือนว่าเรื่องนี้มีคนพาน้องชมพู่ขึ้นไปบนเขาอย่างแน่นอน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ก็ได้พูดถึงความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ภายหลังมีกระแสข่าวว่าใกล้จะได้บทสรุปและถึงบทอวสาน โดยพลตำรวจเอกสุวัฒน์ยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่มีกำหนดการว่าจะทำอะไรวันไหน แต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไร แต่หากถึงวันที่ทุกคนรอคอยการชี้แจงเรื่องของตำรวจก็จะทำเท่าที่ทำได้ อาจจะไม่ถูกใจพระเดชพระคุณท่าน แต่อะไรเล่าได้ก็จะเล่า แต่หากทำแล้วเสียหายต่อรูปคดีก็ไม่สามารถที่จะเล่าให้ฟังได้ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังบอกอีกว่าการจับกุมใครสักคนหลักการคือต้องแจ้งข้อเท็จจริงว่าเขาทำผิดอย่างไร สิ่งที่แจ้งต่อตัวผู้ต้องหาอาจจะพิจารณาออกสื่อได้ว่าเรากล่าวหาเขาอย่างไง แต่เหตุผลที่มาสนับสนุนการกระทำของผู้ก่อเหตุอาจจะบอกไม่ได้ทั้งหมด เมื่อถามว่าจะเข้าข่ายการฆ่าโดยเจตนาหรือไม่นั้น ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าการแจ้งข้อหาจะต้องมีการลงมติกันในรูปของพนักงานสอบสวน ซึ่งตอนนี้มีหลายประเด็นที่เห็นว่าควรจะต้องเพิ่มเติมและจะมาพูดคุยกันอีกที พร้อมกันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังได้ถามกลับไปที่นักข่าวเป็นนัยๆว่าให้ชวนคิดว่าหากจะมีใครสักคนพาเด็กทั้งที่รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่เอาขึ้นไปตรงจุดตรงนั้นและสามารถเล็งเห็นว่าเสียชีวิตแน่ท่านคิดว่าจะโดนข้อหาอะไร ซึ่งแต่ละคนมีความเห็นอย่างไรก็ได้ แต่ทางคณะพนักงานสอบสวนก็จะมีการพิจารณาว่าจะแจ้งข้อหาอะไร โดยส่วนตัวยังไม่ขอยืนยันคำตอบ เพราะยังคงหารือกันอยู่ ขอยังไม่พูดในตอนนี้ขอให้มีคำตอบแบบเป็นทางการก่อนเพราะเกรงว่าจะเสียต่อรูปคดี หลังจากที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพูดออกมาแบบนี้หลายคนก็ตั้งคำถามในทันทีว่าคนที่พาขึ้นไปบนเขาแน่นอนส่วนจะเป็นใคร ใครที่พาน้องขึ้นไปและทำให้น้องเสียชีวิตและ จะเจตนาหรือไม่เจตนาทำให้น้องเสียชีวิตนั้นตอนนี้ก็ยังไม่มีคำตอบจากทางตำรวจผู้สื่อข่าวถามผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถึงกรณีที่ลุงพลและทนายความไปร้องศาลให้คุ้มครองนั้นถือว่าเป็นการร้อนตัวหรือไม่ ผู้บัญชาการตำรวจบอกว่าปัจจุบันการสู้คดีจะสู้กันอยู่2ทางคือสู้ในศาลกับสู้ในโซเชียลก็ต้องว่ากันไปแต่ตำรวจ ให้น้ำหนักกับการต่อสู้คดีในชั้นศาลมากกว่า ส่วนเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่มีนักกฎหมายไปออกรายการทีวีและพูดว่าไม่สนใจไมโทคอนเดรีย DNA โดยให้เหตุผลว่า อาจจะเป็นของน้องชมพู่เองก็ได้ และอาจจะไม่ใช่หลักฐานสำคัญในคดีนั้น พลตำรวจเอกสุวัฒน์กล่าวว่าก็ต้องฟังรายละเอียดจากเขาตนไม่ได้ฟังแต่ได้อธิบายว่าไมโทคอนเดรียเป็น DNA ที่สกัดโดยวิธีที่แตกต่างจากนิวเคลียส DNA แต่จะไประบุว่าเป็นของใครคงบอกได้ไม่แน่ชัด แต่หลักฐานทุกชิ้นก็สำคัญหมดเพราะต้องนำหลายๆอย่างมาประกอบกัน ตำรวจไม่ได้ใช้เพียงหลักฐานชิ้นเดียว